ตุ้มหู
เพิ่งเพิ่งนึกได้ว่า 106 โบถอดไม่ได้
ของพี่เหรอ เออเออใช่ใช่ใช่
อ้าวของเพื่อนของทุกคนถอดไม่ได้
อ๋อใช่มันติดติดไว้
เออมันเป็นโบ
มันติดไว้ที่
ที่ชุด
เออ
ชุดเพิ่งรู้เหมือนกัน
เมื่อกี้
ก็ได้
ไปดูมาค่ะ
เฮ้ยแล้วของคันนี้อ่ะ
ถอดได้
อ๋อถอดได้
ถอดได้ ใช่ไหม
อืม
มีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ไม่เคยอยากถามอะไรไหม
มีใครถามอะไรไหม
ใช่ไหม
ไม่มี
ก็ถ้าไม่มีกันก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องราวชุดต่างๆ ที่แบบว่า
ใช่
เราเอามาพูดให้ทุกคนฟังแบบว่าอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ไปพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวัน แล้วก็จะมี center อีกสองสามท่าน ก็คือปิ๊ง
ปิง
พี่ฟอร์ แล้วก็น้องแชมพูนะคะสำหรับอีกสามชุดในวันพรุ่งนี้นะคะ จะบอกว่าอีกสองสามชุดอะอีกมาเอกกับเอ็นเทเชอร์อะ detail เยอะมาก จริงๆเราอยากเล่าแบบชุดสองชุดนั้นมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังพรุ่งนี้นะคะ
จริง เนาะ
มากันเยอะๆนะอื่ม
ใช
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ไฮทัชนะคะ รอบต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยใครอยากถามก็มาถามได้เต็มที่เลย เพราะตรงนี้อาจจะแบบเขินๆ
เออ
แต่ไม่เอา
เลยเหมือนเหมือนแบบนักศึกษามาฟังเลคเชอร์อะ
ไม่สอบนะคะ
อืม
ก็มีแบบโซนหน้าห้องกับหลังห้อง
จริงค่ะ
โอเค
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มาดูพวกเรานะคะ เจอกันไฮทัชค่ะ
ค่ะ ค่ะเจอกัน
ถ่ายรูปกัน